คุณเคยรู้สึกไหมครับว่าบางทีร่างกายกับสมองของเรามันเหมือนคุยกันคนละภาษา สมองสั่งอย่างหนึ่ง แต่ร่างกายกลับทำอีกอย่าง เหมือนมีโปรแกรมอะไรบางอย่างที่เก่าแก่กว่ามาก แอบทำงานอยู่เบื้องหลังเงียบๆคำตอบของความรู้สึกแปลกๆนี้ มันอาจจะไม่ได้อยู่ในยุคของเราเลยครับ แต่ต้องย้อนกลับไป ย้อนกลับไปไกลมาก สู่โลกของบรรพบุรุษนักล่าเก็บของป่าของเรา
เอาละครับ ลองนึกภาพตามนะ ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงคืน คุณกำลังยืนอยู่หน้าตู้เย็นที่เปิดไฟสว่างจ้า และตรงหน้าคุณคือเค้กช็อกโกแลตฟัดจ์ชิ้นสุดท้ายที่เหลืออยู่ สมองส่วนเหตุผลของคุณกำลังตะโกนก้องเลยว่า อย่า นี่มันแคลอรี่ล้วนๆเลยนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ต้องไปวิ่ง burn อีก แต่แล้วมือของคุณมันก็ค่อยๆ เอื้อมไปหยิบส้อมขึ้นมาอย่างช้าๆ ทำไมกัน ทำไมสมองที่วิวัฒนาการมานับล้านปีของเรา ถึงพ่ายแพ้กับก้อนน้ำตาลกับไขมันก้อนนั้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า
โอเค พักเรื่องของหวานไว้ก่อน มาคุยเรื่องที่มันซับซ้อนยิ่งกว่านั้นดีกว่า เรื่องของความรักครับ ไอเดียที่ว่าคนเราเกิดมาเพื่อตามหาเนื้อคู่เพียงคนเดียว แล้วใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันไปจนแก่จนเฒ่า ไอเดียสุดโรแมนติกที่เราเห็นในหนังในนิยาย คุณเคยหยุดคิดกันเล่นๆไหมครับว่า นี่มันเป็นค่าเริ่มต้นของมนุษย์เราจริง ๆ หรือเป็นแค่วัฒนธรรมที่เพิ่งจะถูกประดิษฐ์ขึ้นมาเมื่อไม่กี่พันปีก่อนกันแน่
คำตอบของปริศนาในยุคโมเดิร์นพวกนี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความอยากอาหาร หรือเรื่องความรักที่ซับซ้อน มันไม่ได้ซ่อนอยู่ในห้องทดลองทางวิทยาศาสตร์ หรือหนังสือปรัชญาเล่มไหนหรอกครับ แต่มันถูกจารึกเอาไว้ ลึกลงไปในรหัสพันธุกรรมของเรา เป็นมรดกตกทอดมาจากวิถีชีวิตของบรรพบุรุษนักล่าเก็บของป่า ผู้ที่เคยท่องไปบนโลกใบนี้เมื่อหลายหมื่นปีก่อน
เอาละครับ ถ้าพร้อมแล้วเรามา Start Time Machine แล้วย้อนอดีตไปพร้อม ๆ กันเลย นี่คือแผนที่การเดินทางของเราในวันนี้ เราจะไปขุดคุ้ยความจริงที่น่าทึ่งเกี่ยวกับชีวิตของพวกเขา และอาจจะได้เจอความจริงเกี่ยวกับตัวเราเองด้วย
ในบทแรกนี้เราจะมาลองแฮ็กเข้าไปดูโค้ดโปรแกรมที่ฝังอยู่ในตัวเรากันครับ ลองนึกภาพว่าร่างกายของเราเป็นคอมพิวเตอร์รุ่นล่าสุด แต่ระบบปฏิบัติการที่ใช้เนี่ยมันคือเวอร์ชันเมื่อ ห้าหมื่น ปีที่แล้ว มันยังทำงานได้นะ แต่บางทีมันก็มีบั๊กแปลกๆโผล่มาให้เห็นในโลกยุคใหม่ของเรานี่แหละ
กลับไปที่สงครามเค้กช็อกโกแลตของเรากันครับ ไอ้แรงผลักดันที่ฉุดคุณไปหาของหวานเนี่ย มันคือสัญชาตญาณของนักหาของป่า ลองนึกภาพคุณเป็นมนุษย์ยุคหิน ที่เดินป่ามาทั้งวันและจู่ๆก็ไปเจอต้นมะเดื่อที่สุกงอมเต็มต้น มันคือการถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งในโลกที่ไม่มีตู้เย็น ไม่มีซูเปอร์มาร์เก็ต แหล่งพลังงานแคลอรี่สูงและหาง่ายแบบนี้คือขุมทรัพย์ สัญชาตญาณจะสั่งคุณทันทีว่า กิน กินเข้าไปให้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้เดี๋ยวนี้ ก่อนที่ฝูงลิงหรือเผ่าอื่นจะมาเจอ เพราะอีกนานแค่ไหนไม่รู้ก็จะเจอโชคดีแบบนี้อีก ดังนั้น ครั้งต่อไปที่คุณเผลอกินพิซซ่าหมดถาดคนเดียว ก็อย่าไปโทษตัวเองมากนักเลยครับ แค่บอกตัวเองว่า เราไม่ได้ตะกละนะ เราแค่กำลังทำตามโปรแกรมเอาตัวรอดของบรรพบุรุษอยู่ แค่นั้นเอง
แล้วเรื่องความรักล่ะครับ มีทฤษฎีที่น่าสนใจมากๆเลยนะ เขาเสนอว่าบรรพบุรุษเราอาจจะไม่ได้ยึดติดกับคอนเซปต์รักเดียวใจเดียว แต่ใช้ระบบหมู่บ้านช่วยกันเลี้ยง คือเด็กคนหนึ่งไม่ได้มีแค่พ่อแม่ แต่มีผู้ปกครองทั้งเผ่าช่วยกันดูแล ลองจินตนาการดูสิครับ มันเหมือนกับเด็กคนหนึ่งมีทีม Super Dad เป็นของตัวเองเลย คุณพ่อคนแรกเป็นนายพรานที่เก่งที่สุด สอนเรื่องการล่าสัตว์และการเอาตัวรอด คุณพ่อคนที่สองเป็นหมอสมุนไพร รู้จักพืชทุกชนิดในป่า คุณพ่อคนที่สามเป็นนักเล่านิทานที่เก่งที่สุด สร้างเสริมจินตนาการ มันคือสุดยอดระบบการศึกษาที่ให้เด็กได้เรียนรู้ทักษะที่หลากหลายที่สุด จากผู้เชี่ยวชาญหลายคน ซึ่งมันต่างจากครอบครัวเดี่ยวยุคใหม่ที่ความรับผิดชอบทั้งหมดตกอยู่ที่คนสองคนอย่างสิ้นเชิงเลยนะครับ
แต่เดี๋ยวก่อนนะ เรื่องทั้งหมดที่เราเพิ่งคุยกันไปเนี่ย เรารู้ได้ยังไงกัน มันไม่มีใครเขียนไดอารี่ทิ้งไว้นี่นา การพยายามทำความเข้าใจชีวิตเมื่อหลายหมื่นปีก่อนมันเหมือนกับการต่อจิ๊กซอว์ภาพวิวขนาดหนึ่งล้านชิ้น แต่ปัญหาคือชิ้นส่วนที่เรามีอยู่ในมือ มันอาจจะไม่ถึงร้อยชิ้นด้วยซ้ำแถมแต่ละชิ้นก็สีซีดจางจนแทบมองไม่ออกแล้วด้วย
และนี่คือกับดักทางความคิด สี่ อย่างที่เราต้องระวังให้ดีเลยครับ อย่างแรก ภาพลวงตายุคหิน เราเรียกมันว่ายุคหิน เพราะสิ่งที่เหลือรอดมาให้เราเห็นมันมีแต่เครื่องมือหิน แต่ความจริงเครื่องมือส่วนใหญ่อาจทำจากไม้ กระดูกหรือหนังสัตว์ ซึ่งมันย่อยสลายไปหมดแล้ว มันก็เหมือนกับว่าอีกหมื่นปีข้างหน้าคนในอนาคตมาขุดเจอแต่ขวดพลาสติก แล้วก็สรุปว่ายุคเราคือยุคพลาสติกที่มีแต่วัฒนธรรมพลาสติก นั่นแหละครับ ซึ่งมันไม่จริงเลยใช่ไหมล่ะ โอเค พอเราพยายามปัดฝุ่นอคติพวกนี้ออกไป แล้วมองดูหลักฐานที่เรามีอย่างรอบด้านที่สุด ภาพที่ปรากฏขึ้นมามันกลับตาลปัตรอย่างไม่น่าเชื่อเลยครับ ไอ้ภาพจำของมนุษย์ถ้ำที่ชีวิตมีแต่ความลำบาก ยากแค้น อดอยาก ป่วยไข้ อาจจะต้องโยนทิ้งไปเลย เพราะชีวิตของพวกเขาในบางแง่มุม อาจจะดีกว่าชีวิตของพวกเราในยุคนี้ด้วยซ้ำไป
ได้เวลาลบภาพจำมนุษย์ถ้ำหัวยุ่งถือกระบอง ที่เราเห็นในการ์ตูนทิ้งไปได้แล้วครับ ในความเป็นจริงแล้วบรรพบุรุษนักล่าเก็บของป่าของเรา อาจจะเป็นมนุษย์สายพันธุ์โฮโม Sapiens ที่มีทักษะรอบด้าน และมีความรู้เกี่ยวกับโลกรอบตัวมากที่สุดในประวัติศาสตร์เลยก็ได้ครับ เพราะการจะเอาตัวรอดในป่าได้ คุณต้องเป็นทั้งนักพฤกษศาสตร์ที่แยกเห็ดพิษออกจากเห็ดกินได้ เป็นนักสัตววิทยาที่อ่านรอยเท้าสัตว์ออก เป็นแพทย์ที่รู้จักใช้สมุนไพรรักษาแผล เป็นวิศวกรที่สร้างที่พักและอาวุธได้ ทั้งหมดนี้ในคนคนเดียวกัน
แล้วเรื่องที่ว่าพวกเขาต้องทำงานหาอาหารอย่างเหน็ดเหนื่อยตลอดเวลาล่ะ ลองดูตัวเลขนี้นะครับ สามสิบห้าถึงสี่สิบห้า ชั่วโมงต่อสัปดาห์ นี่คือชั่วโมงทำงานโดยเฉลี่ยของพวกเขา ซึ่งการทำงานในที่นี้ก็คือการออกไปล่าสัตว์ หาของป่า ซ่อมแซมเครื่องมือ และนี่เป็นตัวเลขของกลุ่มที่อยู่ในสภาพแวดล้อมที่โหดหินอย่างทะเลทรายคาลาฮารีนะ ถ้าเป็นกลุ่มที่อยู่ในป่าฝนที่อุดมสมบูรณ์กว่านี้ อาจจะน้อยกว่านี้อีก รู้สึกคุ้นๆ เหมือนชั่วโมงทำงานของพนักงานออฟฟิศยุคเราเลยไหมครับ หรืออาจจะน้อยกว่าด้วยซ้ำไป
ทีนี้ลองหันกลับมามองพวกเราในยุคปัจจุบันดูสิครับ หลายคนทำงาน หกสิบ เจ็ดสิบ หรือบางที แปดสิบ ชั่วโมงต่อสัปดาห์ แต่สิ่งที่น่าอิจฉาที่สุดในชีวิตของพวกเขาคืออะไรรู้ไหมครับ
ชีวิตของพวกเขาไม่มีจานกองโตที่ต้องล้าง ไม่มีผ้ากองใหญ่ที่ต้องรีด ไม่มีบิลบัตรเครดิตที่ต้องจ่าย และที่สำคัญที่สุด ไม่มีเสียงแจ้งเตือนอีเมลจากเจ้านายตอนห้าทุ่ม โอ้โห มันคือ work life balance ที่แท้ทรูจริง ๆ
ส่วนเรื่องสุขภาพเนี่ยยิ่งน่าทึ่งเข้าไปใหญ่เลยครับ อาหารของพวกเขาเหมือนเดินเข้าซูเปอร์มาร์เก็ตธรรมชาติทุกวัน มีความหลากหลายสูงมาก กินตั้งแต่ผลไม้ป่า ถั่ว หัวมัน ไปจนถึงแมลงและสัตว์นานาชนิด ทำให้ร่างกายได้รับสารอาหารครบถ้วน และการที่พวกเขาอยู่กันเป็นกลุ่มเล็กๆ กระจายกันไป มันก็เหมือนกับการทำ social distancing โดยธรรมชาตินั่นเองครับ ทำให้โรคระบาดใหญ่ๆ อย่างกาฬโรค หรือไข้ทรพิษ ที่คร่าชีวิตคนในยุคเกษตรกรรมไปเป็นล้านๆ ไม่สามารถแพร่กระจายในหมู่พวกเขาได้เลย
แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ ชีวิตของพวกเขาอาจจะไม่ได้สงบสุขเหมือนอยู่ในทุ่งดอกไม้เสมอไป เพราะมันมีคำถามข้อใหญ่ข้อหนึ่ง ที่นักโบราณคดีและนักมนุษยวิทยาเถียงกันมานานแสนนาน นั่นก็คือ โลกของพวกเขาเป็นโลกแห่งสันติภาพ หรือเป็นโลกที่เต็มไปด้วยความรุนแรงและสงครามกันแน่
หลักฐานที่เรามีมันช่างน่าปวดหัวครับ เพราะมันชี้ไปคนละทิศคนละทางเลย ฝ่ายที่เชื่อว่าพวกเขาสันติสุขก็จะบอกว่า ดูสิ เราไม่เคยขุดเจอป้อมปราการ คลังแสง หรือหลักฐานของกองทัพขนาดใหญ่เลย แต่อีกฝ่ายก็จะชี้ไปที่หลักฐานอีกชุดหนึ่ง อย่างเช่นโครงกระดูกที่พบในประเทศซูดาน ที่มีร่องรอยบาดแผลจากปลายหอกและลูกธนูปักอยู่ถึง สิบสอง แผล หรือหลุมศพหมู่ที่อาจจะเกิดจากการสู้รบ หรืออาจจะแค่เกิดจากภัยธรรมชาติก็ได้ สุดท้ายแล้วคำตอบที่น่าจะเป็นไปได้ที่สุดก็คือ มันคงแล้วแต่ว่าคุณไปอยู่ที่ไหนและเมื่อไหร่ บางพื้นที่อาจจะสงบสุข แต่บางพื้นที่ก็อาจจะมีการกระทบกระทั่งกันอยู่เสมอ มันไม่มีคำตอบง่ายๆ แค่ขาวกับดำสำหรับเรื่องนี้ครับ
แต่หลักฐานที่ผมคิดว่าน่าทึ่งที่สุดที่แสดงให้เห็นว่า พวกเขาไม่ใช่แค่มนุษย์ป่าผู้เอาตัวรอด แต่เป็นมนุษย์ที่มีความซับซ้อนทางความคิด และจิตวิญญาณเหมือนกับเรา มันไม่ใช่เครื่องมือหิน หรือโครงกระดูกที่มีรอยแผลครับ แต่มันคือสิ่งที่พวกเขาเชื่อ และจินตนาการถึงต่างหาก
ผมจะพาทุกคนเดินทางย้อนเวลากลับไป สามหมื่น ปี สู่ดินแดนที่หนาวเหน็บ ซึ่งปัจจุบันคือประเทศรัสเซีย ณ ที่แห่งนั้นมีการค้นพบหลุมฝังศพแห่งหนึ่งที่ชื่อว่าซุนเกีย การค้นพบนี้มันจะเขย่าความเข้าใจทั้งหมดที่เราเคยมีเกี่ยวกับจิตใจของมนุษย์ยุคดึกดำบรรพ์ไปเลยครับ
เมื่อนักโบราณคดีขุดลงไป พวกเขาพบกับภาพที่ต้องตะลึง มันคือโครงกระดูกของเด็กสองคน เป็นเด็กชายอายุราว สิบสอง ปี และเด็กหญิงอายุราว เก้า ปี นอนเคียงข้างกันโดยวางศีรษะชนกัน แต่สิ่งที่น่าตกใจคือ ทั่วทั้งร่างของเด็กทั้งสอง ถูกประดับประดาด้วยลูกปัดที่แกะสลักอย่างประณีตจากงาช้างแมมมอส นับรวมกันได้กว่า หมื่น เม็ด ยังไม่รวมหอกงาช้างและเครื่องประดับอื่นๆ อีกมากมาย
เรานึกถึงความพยายามที่ต้องใช้ดูนะครับ นักวิจัยประเมินว่าการจะแกะสลักลูกปัดแต่ละเม็ดต้องใช้เวลาราว สี่สิบห้า นาที นั่นหมายความว่า ลูกปัดทั้งหมดในหลุมนี้ต้องใช้เวลาทำถึง เจ็ดพันห้าร้อย ชั่วโมง ถ้ามีช่างฝีมือที่เก่งที่สุดในเผ่าหนึ่งคน นั่งทำงานเต็มเวลา แปด ชั่วโมงต่อวันไม่หยุดเลย เขาจะต้องใช้เวลาถึง สาม ปีกว่า ในการสร้างเครื่องประดับทั้งหมดนี้ เพื่อใช้ในพิธีศพของเด็กสองคนเพียงครั้งเดียว มันเป็นการลงทุนที่มหาศาลมากสำหรับสังคมที่ต้องหาเช้ากินค่ำนะครับ
คำถามสำคัญก็คือ ทำไม ทำไมต้องทุ่มเทแรงงานและทรัพยากรมากมายขนาดนี้ มันมีหลายทฤษฎีมากครับ บางคนก็ว่าเด็กสองคนนี้อาจจะเป็นลูกของหัวหน้าเผ่าผู้ยิ่งใหญ่ บางคนก็ว่าพวกเขาอาจจะเป็นส่วนหนึ่งของพิธีกรรมทางความเชื่อที่ซับซ้อน อาจจะถูกมองว่าการกลับชาติมาเกิดของวิญญาณบรรพบุรุษ หรืออาจจะเป็นการบูชายัญ เราอาจจะไม่มีวันรู้คำตอบที่แท้จริงได้เลย
แต่ไม่ว่าเหตุผลที่แท้จริงจะเป็นอะไรก็ตาม สิ่งหนึ่งที่หลุมศพซุนเกียบอกเราอย่างชัดเจนก็คือ มนุษย์เมื่อ สามหมื่น ปีก่อน มีโลกแห่งจินตนาการ มีสัญลักษณ์ มีความเชื่อ และมีวัฒนธรรมที่ซับซ้อนและรุ่มรวยมาก พวกเขาสามารถสร้างความจริงในจินตนาการร่วมกันได้ เป็นโลกที่ไปไกลเกินกว่าแค่การล่าสัตว์ หาอาหาร และเอาชีวิตรอดไปวันๆ อย่างที่เราเคยคิดกันโดยสิ้นเชิง
และไอ้ความสามารถในการสร้างความจริงในจินตนาการนี่แหละครับ คือมรดกที่ทรงพลังที่สุดที่บรรพบุรุษนักล่าเก็บของป่าได้ทิ้งไว้ให้กับพวกเรา ทิ้งไว้ให้กับโฮโมเซเปียนทุกคนบนโลกใบนี้
พวกเขาคือกลุ่มแรกที่ไม่ได้แค่ปรับตัวให้อยู่รอดไปกับโลก แต่พวกเขาเริ่มที่จะเปลี่ยนแปลงโลกด้วยความคิดและจินตนาการ พวกเขาสร้างเรื่องเล่า สร้างเทพเจ้า สร้างกฎเกณฑ์ สร้างสังคม ซึ่งการปลดปล่อยพลังที่สามารถสร้างสรรค์อารยธรรมที่ยิ่งใหญ่ได้อย่างไม่น่าเชื่อ และในขณะเดียวกัน มันก็เป็นพลังเดียวกันกับที่สามารถทำลายล้างทุกอย่างได้อย่างน่าสะพรึงกลัวเช่นกัน
และทั้งหมดนี้ก็นำเรามาสู่คำถามสุดท้ายที่น่าขบคิดครับ ว่าตลอดหลายหมื่นปีแห่งวิวัฒนาการทางสังคม จากยุคนักล่ามาสู่ยุคอวกาศ มันได้ทำให้คุณภาพชีวิตโดยรวมของเราดีขึ้นจริง ๆ หรือเปล่า หรือว่าเราแค่แลกเปลี่ยนความกลัวเสือเขี้ยวดาบมาเป็นความเครียดหลังเดดไลน์งาน แลกปัญหาการหาอาหารในป่า มาเป็นปัญหาการหาเงินจ่ายค่าผ่อนบ้าน ชีวิตของเรามันดีขึ้น หรือมันแค่ซับซ้อนขึ้นกันแน่
ถ้าคุณสนุกไปกับการเดินทางย้อนอดีต เพื่อไขปริศนาของมนุษยชาติในครั้งนี้กับเรา ก็ฝากกดแชร์เพื่อส่งต่อเรื่องราวที่น่าทึ่งนี้ให้กับเพื่อนๆของคุณด้วยนะครับ และที่สำคัญที่สุดอย่าลืมกดติดตามเอาไว้เลย จะได้ไม่พลาดการเดินทางเจาะลึกสู่เรื่องราวที่น่าสนใจในครั้งต่อไปของเราสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ